จะเน้นหญ้าอ๋อตามฤดูกาลเลย
ครับ แต่ถ้าเรามีแปลงหญ้าเนเปียมันก็ดีเพราะเนเปียมันจะได้ทุกฤดูกาล
ครับผม
เนเปียโปรตีนก็อยู่ตายตัว แต่
อ๋อ
อันนี้หมายถึงที่พูดว่ากินหญ้าหน้านี้มันไม่ค่อยหมายถึงตามทุ่งนา
ครับผม
ตามคันนา มันไม่ค่อยมีโปรตีนเพราะมันดูดแต่น้ำขึ้นมามันสร้างโปรตีนได้น้อย
ครับ ครับผม
แต่ถ้าหญ้าหน้าแล้งมันดูดมาปุ๊บเนี่ยเป็นโปรตีนทั้งหมดเลยครับเห็นไหมไอ้ช่วง
อ๋อ
หน้าแล้งอ่ะเราปล่อยให้มันกินหญ้าสั้นๆนิดเดียว วัวอ้วนตึ๊บ เห็นไหมเพราะว่ามันสร้างโปรตีนขึ้นมาเต็มๆไง
ครับผม อ๋อผู้ชมครับผมกำลังยิ้มอยู่นะเนี่ยตอนนี้กำลังยิ้มอยู่นะครับก็เลยไม่ถามอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นคำ
ข้อสังเกตครับ
ตอบที่ผมเนี่ย วิเคราะห์แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
ครับ
มุ้งเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้คือเราเห็นกับตัวเรานะ
แต่ว่าเราทำมาแล้ว
ครับผม
หลังคามันจะต่ำกว่านี้ไอ้คอกแรกตัวแรก
หลังคาประมาณไหนครับเมื่อก่อน
มันต่ำประมาณ2.50 เมตร
ครับผม
2.50 เมตรประมาณ
กลางมุ้งรอบ
ครับกลางมุ้งรอบ
เจอปัญหาอะไรบ้างครับตอนนั้น
ลมไม่โกรกอากาศร้อนอบอ้าว นี่คือข้อสำคัญปัญหา วัวมันก็คงจะรู้สึกเหมือนเราแหละ
อืม
อบอ้าวมันร้อนอะไรเงี้ย พอมาอย่างนี้ปุ๊บมันนอนสบายเลย
ผมกำ
ทั้งกลางคืน
ลังจะบอกว่ามันทำไมวัวที่นี่มันนอนสบายเลยดูสิมันนอนเลียกันทอดกายโอ้โห
ครับนั่นแหละ พอมันกินขี้ทางนู้นเสร็จปุ๊บมันมานอนทางนี้ทางนี้แห้งๆนะ
หายากนะครับ
ครับ
จริงๆนะ วัวที่จะนอนอันนี้คือนอนเขาพักผ่อนนะ
เขาพักผ่อนเขากินได้อิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนเต็มที่
อันนี้คือคอกวัว แม่พันธุ์
แม่พันธุ์
เลี้ยงเอาลูกเนาะพวกนี้เนาะ
ครับเลี้ยงเอาลูก
อันนี้ไม่ได้เท
แม่พันธุ์แบบทั่วไปไม่ได้เทตัวนี้ไม่เทถ้าเทมันจะลงทุนเยอะ
อ๋อ
ก็เลยปล่อยธรรมชาติ
ครับผม
ตัวนี้ก็ใส่แกลบได้เพราะว่าน้าก็ใส่ไอ้ก่อบล็อกด้านข้างรอบด้านเลยก่อขึ้นมาสองก้อน สองก้อนสองแถวแล้วก็หยอดปูนตรงกลางไม่ให้
เออ
เวลาเรา เอารถเข้า โกยไอ้ดันขี้อ่ะพอโดนปุ๊บมันจะไม่พังเพราะมันหนา
ครับผม อย่าบอกนะว่ารถไถเข้ามาขูดข้างใน
แข็งแรง เอารถไถเข้ามาเลยครับ แล้วก็ฝั่งโน้นครับ
เฮ้ย จริงๆเหรอครับ
ครับ
ไอ้ยะ
เพราะเห็นไหมไม่ต้องทำเสากลางๆนะถ้าเราทำเสากลางเราจะเข้ายาก
อ๋อ รถไถเข้ามาโกยขี้วัวได้
ครับ ครับได้
โอ้โห เมื่อกี้ที่น้าทิงบอกก็คือ กั้นบล็อกสองก้อน
ครับก่อสองแถวแล้วก็หยอดปูนตรงกลาง ให้มันแน่นให้มันแข็งแรง
ก่อบล็อกสองก้อนหยอดปูนตรงกลาง
ครับ หยอดปูนตรงกลางขึ้นสองก้อนแล้วก็สองแถว
ครับผม
ฝั่งโน้นเห็นไหมที่เราไม่ได้ก่อผนังอย่างนั้นอ่ะก็ไม่ได้ทำรางอาหารอ่ะไอ้ส่วนด้านข้างเราก็ก่อเพื่อให้มัน
อ๋อ ครับผม อืม
กัน ปุ๋ยออกไปข้างนอก
ครับผม
มันจะได้ไม่เร่ราดไม่ได้สวยงาม
โอ้เยี่ยมเลยนะ
ตัวนี้ก็เป็นรางน้ำแทนกินธรรมชาติ
ครับผม ผมถามนิดหนึ่งนะไปดูแบบคอกวัวที่ไหนมาครับคุณหมอ
คิดเองตัวนี้
โอ้โห
<laughs>
ไม่มีลิขสิทธิ์เลยนะนี่นะ
ไม่มีไม่มี เราคิดยังไงให้เพราะว่าดูภาพรวมมาจากที่อื่นปุ๊บเนี่ย เราเปรียบเทียบก็เห็นมาทั่วไปต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำใช่ไหมพอเรามาปุ๊บเราประยุกต์ใช้เองประยุกต์ทำเอง
ใช่ใช่ครับ สิ่งที่คุณหมอไปเจอคอกวัว ที่เจอปัญหาเรื่องแบบนี้ก่อนที่จะมาทำแบบนี้เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
เรื่องโกยขี้วัว ตอนที่จะเอาขี้วัวออก ส่วนมากจะเป็นเสาตรงกลางเป็นล็อกล็อกล็อก
ครับ
ทีนี้ เราจะ เวลาเก็บขี้วัวน่ะมันจะเก็บยาก
ครับผม
รถไถเข้าไปดันไม่ได้ ไปปั่นไม่ได้
ครับผม
นี่คือปัญหา ก็เลยทำ
อืม
จัวลักษณะนี้แล้วก็ถัก ไม่ให้มีเสาตรงกลางเวลารถเข้าไปปั่นได้ทั้งคอกเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่เขาก็จะเป็นเขาเปิดเป็นแถวแถว
ครับผม
ดันออกมากองไว้ข้างนอก
ครับผม
เราทุนเราไม่พอ
ผมว่าขนาดนี้ก็ถือว่าหรูแล้วครับ
เราก็ปรับเอาตาม
ตามงบประมาณเนาะ
งบประมาณ
คอกใหญ่อาจจะลงทุนสูง
ลงทุนสูง
อ๋อ
ลงทุนสูง
ครับผม
เราก็ใช้เหล็กเยอะตอนนี้เราก็ ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผม
ก็พอทุนเราน้อยก็พอทำได้อยู่
ครับผมแต่ผมชอบนะก็คือหนึ่งอ่ะมันโล่งนะ
โล่งทำโล่ง
ใช่ครับคอกวัวโล่งๆนี่ดีกับวัวไงบ้างครับคุณหมอ
ครับ อย่างลักษณะนี้ลมโกรกยุงมัน โดนลมปุ๊บมันอยู่น้อย
อ๋อ
ถ้าลมไม่โกรกปุ๊บเนี่ยลมไม่ผ่านปุ๊บเนี่ย ยุงมันก็จะเข้าไม่มีอะไรพัดมันออกมามันก็อยู่เต็ม
ครับผม
อันนี้คือข้อแรกแต่ยังไงก็ยุงก็ไม่หมดหรอกมันปกติของมันอยู่แล้วแหละแต่เราก็สุม
อืม ทำไมถึงว่างั้นครับ มันพอมีความชื้นอยู่
พอมีความชื้นแล้วก็
อ๋อ
ด้านรอบข้างมันจะมีป่ามี ธรรมชาติของยุงอ่ะมันจะอยู่ทั่วที่
ครับ ครับผมอืม
ครับ ปกติ
แสดงว่าไปเจอมาทุกที่แล้วเนาะ
ครับ
ได้
ปกติทุกปีเนี่ยก่อนที่จะทำตัวเนี้ยใส่มุ้งรอบด้านเลยครับ
ทึบเลย
แต่มันไม่ทำให้ดีขึ้น
มุ้งเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้คือเราเห็นกับตัวเรานะ
แต่ว่าเราทำมาแล้ว
ครับผม
หลังคามันจะต่ำกว่านี้ไอ้คอกแรกตัวแรก
หลังคาประมาณไหนครับเมื่อก่อน
มุ้งต่ำประมาณ2.50 เมตร
ครับผม
2.50 เมตรประมาณ
กางมุ้งรอบ
ครับกลางมุ้งรอบ
เจอปัญหาอะไรบ้างครับตอนนั้น
ลมไม่โกรกอากาศร้อนอบอ้าว นี่คือข้อสำคัญปัญหา วัวมันก็คงจะรู้สึกเหมือนเราแหละ
อ
<laughs> อบอ้าวมันร้อนอะไรเงี้ย
ืม
พอมาอย่างนี้ปุ๊บมันนอนสบายเลย
ผมกำลัง
ทั้งกลางคืน
จะบอกว่าว่าทำไมวัวที่นี่มันนอนสบายเลยดูสิมันนอนเลียกันทอดกายโอ้โห
ครับนั่นแหละ พอมันกินขี้ทางนู้นเสร็จปุ๊บมันมานอนทางนี้ ทางนี้แห้งๆนะ
หายากนะครับ
ครับ
จริงๆนะ วัวที่จะนอนอันนี้คือนอนเขาพักผ่อนนะ
เขาพักผ่อนเขากินได้อิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนเต็มที่ เนี่ยหลักๆให้กินฟาง ยาในเพิ่งมาตัดได้ไม่กี่วันเองให้หลานมันหยุดเรียนปิดเทอมครับฟางทั้งอาทิตย์อ่ะอาทิตย์หนึ่งเมื่อก่อนปิดเทอมอ่ะ
หลักๆให้กินฟาง
อาทิตย์หนึ่งหลานเนี่ยปิดเสาร์อาทิตย์มันจะตัดหญ้าวันหนึ่ง ก็แค่นั้นแหละ
อืม
ก็ฟางมาตลอด
ตกลงในวัวกินฟางดีหรือไม่ดีครับทั้งนั้น
ดีดีดี ดีกว่าช่วงหน้านี้นะกินฟางดีกว่ากินหญ้า
เพราะอะไรครับคุณหมอ
เพราะว่าหญ้าในช่วงเนี้ย มันดูดน้ำ
ครับ
ดูดน้ำมันสร้างโปรตีนได้น้อยกว่า หน้าแล้งพอกินหญ้าได้แค่อิ่มโปรตีนมันน้อยมันก็ บางตัวทำให้ขี้เหลว
อ๋อ
พอกินขี้เหลวปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของมันเนี่ยอ่อนแอ
ครับผม
กินฟางปกติขี้แข็งปกติสมบูรณ์
อ๋อก็แสดงว่า เฮ้ย มันไม่ธรรมดานี่นะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับผู้ชมครับไม่ธรรมดานะอันนี้คือขี่รถผ่านมาเล่นๆนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะมาถามนะ
ฟางไอ้นี่แก่ๆนะตัดให้มันกินเคี้ยวเล่นอ่ะ พอมันกินไปหมดปุ๊บเนี่ยเราเอาออกไว้สุมไฟตอนเย็นๆสุมไฟไม่ได้สุมตลอดนะสุมเฉพาะช่วงเย็นๆอ่ะประมาณทุ่มสองทุ่ม
ครับผม ช่วงเริ่มต้นอ๋อ
ครับช่วงเริ่มต้นพอเรา ช่วงนั้นหมดควันมันยุงมันก็เริ่มหาย
ครับผม
เริ่มหมด แค่นั้น
อันนี้คือกินเน้นฟาง
เน้นฟางอย่างเดียวครับไม่เน้นหญ้า
ไม่เน้นหญ้านะ แต่ถ้าเป็นฤดูอื่นก็อาจจะเน้นหญ้าอ๋อตามฤดูกาลเลย
ครับ แต่ถ้าเรามีแปลงหญ้าเนเปียมันก็ดีเพราะเนเปียมันจะได้ทุกฤดูกาล
ครับผม
เนเปียโปรตีนก็อยู่ตายตัว แต่
อ๋อ
อันนี้หมายถึงที่พูดว่ากินหญ้าหน้านี้มันไม่ค่อยหมายถึงตามทุ่งนา
ครับผม
ตามคันนา มันไม่ค่อยมีโปรตีนเพราะมันดูดแต่น้ำขึ้นมามันสร้างโปรตีนน้อยๆ
ครับ ครับผม
แต่ถ้าหญ้าหน้าแล้งมันดูดมาปุ๊บเนี่ยเป็นโปรตีนทั้งหมดเลยครับเห็นไหมไอ้ช่วง
อ๋อ
หน้าแล้งอ่ะเราปล่อยให้มันกินหญ้าสั้นๆนิดเดียว วัวอ้วนตึ๊บ เห็นไหมเพราะว่ามันสร้างโปรตีนขึ้นมาเต็มๆไง
ครับผม อ๋อผู้ชมครับผมกำลังยิ้มอยู่นะเนี่ยตอนนี้กำลังยิ้มอยู่นะครับก็เลยไม่ถามอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นคำ
ข้อสังเกตครับ
ตอบที่ผมเนี่ย วิเคราะห์แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง
ครับ
มันเป็นคำพูดที่ถูกต้องเลยว่าเออเว้ยคนเราไม่ได้คิดกันอย่างนี้น่ะไปร้อยคอกไม่เจอสักคอกเลยนะครับ
ครับ
เป็นแบบนี้นะไม่ได้เจอเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นประโยชน์จริงๆเลยนะ
ครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับที่แนะนำนะ
ส่วนมากเขาไม่ค่อยสังเกตเขาไม่ค่อยคิดในข้อนี้ไง
อ๋อ
ตัดใบข้าวโอ้เต็มคันรถมาให้กินยัง บุฟเฟ่เลย วัวก็ผอมเหมือนเดิม
ครับผม
วัวกินหญ้าตลอดมันก็อยู่ทรงตัวขนาดนี้
อื ม
ก็เท่ากับคนที่ตัดหญ้าให้อิ่มทุกวัน
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเนเปียยอมเขาเพราะเนเปียมีโปรตีนอยู่แล้ว
ครับผม แสดง
แต่เป็นหญ้าทุ่งนาเนี่ยไม่ยอมแพ้ฟาง
อ๋อ <laughs> ไม่ยอมแพ้ฟาง
ฟางไม่ยอมแพ้
อ๋อแสดงว่าฟางก็พอมีประโยชน์เหมือนกัน
ครับมีประโยชน์
ครับผมอันนี้ให้กินเป็นเวลาไหมครับหรือว่าไง
ฟางช่วงเช้า ฟางช่วงเช้า
ครับผม
พอช่วงเย็นปุ๊บถ้าเรามีหญ้าก็ให้เย็นให้กินหญ้าตอนเย็นแต่ปกติหลักก็คือฟางตลอด
ครับผมก็ไม่เสียหาย
ทั้งเช้าทั้งเย็นไม่เสียหาย
บางคนเขาบอกว่ากินฟางเยอะจะตายจริงไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตาย เนี่ยตั้งแต่ขังคอกมาตั้งแต่ไอ้ไถแปร
ครับผม
ไม่มีหญ้ากินกินฟางอย่างเดียว
กินมากี่เดือนแล้วครับนี่
ตั้งแต่เดือน ช่วงไถแปรน่ะ
ครับผม
เมษาพฤษภา
ครับผม
ตั้งแต่ช่วงนั้นแหละ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา6
ครับ
เดือนกว่าๆเลยนะ
วัวตอนนี้วัว18 10 19ตัว20ตัวเนี่ยรวมทั้งม้าอีก 2-3 ตัวเนี่ย ฟาง 2,000 ก้อนเกือบหมดแล้ว
โอ้โห แสดงว่าเน้นฟางจริงๆไม่เน้นหญ้าอ๋อ
เน้นฟาง เน้นฟาง ครับ
แต่ว่าวัวก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะ
ก็ทรงตัวปกติครับ
มัน มีสภาพที่ดีนะผมว่านะ
มันจะมีบางตัวที่มันกินไม่ทันเขาที่มัน ผอมๆน่ะมันไม่กล้าสู้ไม่กล้าเข้าไปกับเขา
แล้วคุณหมอแก้ไขยังไงครับถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ คือเราทำอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่คอกใหญ่ครับ
ใช่ใช่ครับ
วิธีที่ดีก็คือตอนถ้าเราใส่หญ้าเราจะเน้นช่วงใส่หญ้าก็จับตัวที่มันชนกันอะผูก
อ๋อ
สองสามตัวนอกนั้นก็ปล่อยให้มันกินอันนั้นจะได้กินทั่วถึง
ครับผม ครับผม โอ้ผู้ชมครับเป็นความรู้จริงๆเลยนะเอ๊ะทำไมมันดื่มน้ำปัสสาวะกันครับคุณหมอ
เอาธรรมชาติของสัตว์
อ๋อนึกว่ามีเกลือแร่มีอะไร
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหมครับ
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติครับผม อันนี้ก็เป็นวัว แม่พันธุ์ของคุณหมอเนาะ
ครับ
ช่วงนี้วัวราคาถูก
ราคาถูกมากเลย
ได้ขายบ้างไหมครับ
ช่วงนี้ไม่ขายขายได้เฉพาะวัวขุนอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราขายปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ราคามัน เราซื้อมาแพงตอนที่ซื้อมาใหม่แต่ตอนนี้มันก็คุ้มแล้วแหละแต่ถ้าเราเก็บไว้นะมันจะได้ขี้ใส่นาเราเพราะนาเราทำนาเยอะไง
อืม ครับผม เลี้ยงเอาขี้ดีกว่าเนาะ
เอาขี้ดีกว่าครับ
มีเคยซื้อมาแพงๆนี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
25,000 26,000สูงสุด
อันนี้คือแพงแล้วนะครับโอ้โหผู้ชมครับ
ค่าแพงสุดแล้ว <laughs> ซื้อตั้งแต่สมัยวัวราคาสูงๆแล้วผมซื้อมา2,500เอ้ย25,000
อ๋อ
26,000
25,000
สูงสุดตอนนั้นตัว
ครับผม แต่ว่าชาโลเล่เนี่ยมันมีอนาคตทุกตัวเลยนะ
ครับ
ดูจากลักษณะอะไรเนี่ยผมว่ามันสวยนะ
ครับ
ไม่ขี้เหร่นะ ทำไมถึงได้เลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณหมอ
ถ้า เป็น มันเป็นลูกผสมมันจะเลี้ยงง่าย
ครับผม
ถ้าเลือดสูงมันจะเลี้ยงยาก
ครับผม
ถ้าเป็นสายชาโลเล่เลือดร้อยอ่ะมันจะหอม
อืม
แล้วก็ต้องอาหาร
ครับผม
อะไรอีกหลายๆอย่าง
อืม
หญ้า พวกในปงในเปียต้องเข้าถึงมันไม่งั้นมันจะผอมแต่ถ้าลูกผสมนี้มันจะเลี้ยงง่ายกินแต่ฟางก็อยู่ได้แล้ว
ครับผม ครับ อืม ครับผม ไอ้ตัวนู้นนะคุณหมอครับ มันยืนหลับเหรอครับหรือว่าไง นู่นครับ
ยืนหลับเลยยืนหลับ
มียืนหลับด้วยเหรอครับเอ้ย
ครับ เพราะว่าบางตัวนั้นมันจะแพ้เขา
อ๋อ
มันก็จะหลบ มีโอกาสก็หลบ
ครับผม
มันไม่กล้ามานอน
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรมันปกติ
ก็สภาพดีนะ
ครับปกติครับ
ครับผมไม่ได้เคยเอาออกเลยใช่ไหมนี่
ไม่ออกเลย
ไม่ขาอ่อนไม่อะไรเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มี
หรือว่าคุณหมอฉีดยา
ฉีดยาก็ถ่ายพยาธิบำรุงปกติ
แค่นั้นนะอ๋อไม่มีอะไรพิเศษ
ครับ ในแร่ธาตุ เนี่ย4-5 เดือนเนี่ยไม่เคยได้เลียสักก้อนเลยนะ
เอ้าทำไมไม่มีแร่ธาตุนะครับนี่มันฟาร์มหมอเลยนะเนี่ย เอ้าทำไมไม่มีแร่ธาตุครับ
เพราะเราฉีดถ่ายพยาธิบำรุงเนี่ยฉีดบำรุงเนี่ยคือมันก็เสริมวิตามินเสริมโปรตีนอยู่แล้วแหละ
ครับผม
แล้วก็มันก็ไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ถ้ามีเมื่อมันใช้จ่ายหลายอย่างนะ
ครับผม
ครับก็เลยไม่ได้ซื้อมาใส่ ก็ลองดูครับ
แสดงว่า ประหยัดเท่าที่เราประหยัดได้แต่ว่าวัวเราสุขภาพดี
ครับ วัวสุขภาพเหมือนเดิม
อืม ครับผม
เราเลี้ยง คิดง่ายๆคือเราเลี้ยงเอามูลสัตว์ไว้ ไอ ใส่นา
ครับ
ถ้าเราทำนาน่ะ เราพึ่งหวังแต่พวกเคมีมันก็ไม่ไหว
อืม แสดงว่านี่ตอบโจทย์เลยเนาะ
ค่าใช้จ่ายสูงครับ
ครับผม
วัวจะถูกเราก็ไม่แคร์
อ๋อ
เราเอาขี้ได้ เนี่ยนาเนี่ย13 ไร่เนี่ยใส่เฉพาะขี้วัวขี้หมูที่เลี้ยงอ่ะ ไม่ต้องใส่เคมีเลยแม้แต่เม็ดเดียว
สวยมากเลย
<laughs> เนี่ยนะ
โอ้โห โจทย์อยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
และคำตอบอยู่ตรงนี้เลยเนาะไม่ต้องไปดูไกลเลยเนาะ
ครับ แล้วไม่ใช้เคมีมาเกือบ10 ปีแล้วนะเนี่ย
อ๋อเยอะ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ
ครับ
ไม่ใช้มา10 ปีแล้ว
ครับเกือบ10 ปีแล้ว
โอ้โห มันต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะนี่นะผมว่านะมีคนมาดูงานบ้างไหมครับหรือว่าไง
ครับ ไม่ เพราะเราไม่อยากจะอันนั้นไม่มากมายเราก็อยู่แบบเงียบๆครับ
อ๋อ อยู่แบบซุ่มๆไปเนาะ <laughs> ซุ่มแบบภูมิใจเราไปเนาะ
ครับ บางทีไปเจอเคสพวกเขาเลี้ยงวัวใหม่ๆเนาะเขาก็ อาจจะมีวิธีคิดวิธีความรู้อะไรของเขาเขาก็พูดมาเราก็เงียบไป
ฟังไว้
เรารู้แต่
ครับผม
เราก็ ไม่ต้องไปอะไรมากมายฟัง
เขาเรียกว่า ฉลาดแซงโง่นะ
ครับ
เราก็ทำตัวไม่รู้ไว้อ๋อ
ครับ ครับนั่นแหละ ถ้าเราไป คุย
เยอะไม่ได้ครับผม
หรือว่า มันก็ผิดใจระหว่างหมอกับ
<laughs> ครับครับครับ
<laughs> หมอกับไอ้เจ้าของฟาร์ม <laughs> เจ้าของวัว
ตอนนี้ปัญหาที่เจอเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวที่คุณหมอไปสัมผัสมาหลายๆฟาร์มเนี่ยเรื่องคอกมีปัญหาอะไรครับที่เจอกันมา
เรื่องคอกช่วงนี้คอกแฉะ มันขี้ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว
ครับผม
นี่มันเดินยากในคอก ตัวนั้นมันทำให้ขาแข็งขาอ่อนได้ตัวนั้น
เพราะอะไรครับทำไมถึงเป็น
เพราะว่า คอกเล็กๆอ่ะมันแฉะมันเดินไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ครับผม
มันย่ำอยู่ยืนอยู่แต่ที่นอนยากนอนไม่ค่อยได้มันยืนนานๆทำให้ขาแข็งตรงเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยเป็นจุดหลักที่วัว ล้ม
ครับผม
ครับแต่ถ้ากว้างๆอย่างเงี้ยมันมีพื้นที่เดินนอนที่แห้งๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ ผมกำลังจะบอกว่าเหมือนกับคนเป็นทหารเนาะยืนทั้งวันเนาะ
ครับนั่นแหละ
ถ้ายืนทั้งวันขามันก็แข็งได้
ครับนั่นแหละ
อันนี้คือที่มาเลยใช่ไหมนี่อ๋อเพิ่งถึงบางอ้อก็วันนี้นะถ้างั้นนะ
ครับครับนี่แหละที่สำคัญ ครับ ถ้ามันคอกโล่งๆอย่างเงี้ย ถึงจะผอมมันก็ไม่เป็นไร
มันได้หย่อนตัวมาได้อะไรเนาะโอ
ครับครับ มันก็นอนได้ป้กติเดินมันก็เห็นไหมเวลาที่เราเดินจมโคลนอ่ะในสระในเวลาสูบน้ำอ่ะมันจะเดินยากขนาดไหน
ครับ ครับ เหนื่อยมากครับ
วัวก็เหมือนกัน
อ๋อ
ยกขาเดินแต่ละทีอ่ะบางทีก็ชนกัน
ครับ ครับผม
เส้นพลิกอะไรพลิก เนี่ย
ครับผม
มีจุด สำคัญทั้งนั้นประเด็นทั้ง
ครับครับ เมื่อก่อนเป็นยังไงครับตรงนี้
เมื่อก่อนทำเป็นช่องล็อกละตัวสองตัว พอ มันเดินไม่ได้ เพราะว่า เวลา ยิ่งเราไม่ได้เทปูนข้างล่างอ่ะ
ครับผม
มันเป็นเหมือนลักษณะโคลนขี้มันเยอะเยี่ยวมันเยอะปุ๊บมันเดินยาก
โคลน
แล้วก็เดินบนแค่เดินมันก็เดินออกกำลังกายได้นิดเดียวอ่ะมันก็ทำให้วัวอ่อนแอลงได้
อืม
มันเดินถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นไร
ครับผม
มันก็เดินได้เต็มที่
คือทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยโดนมาหมดแล้ว
โดนมาหมดแล้วครับ
เป็นผู้ประสบภัยมาก่อนแล้ว <laughs>
ประสบครับประสบแล้วตายก็เยอะ <laughs> รอดก็เยอะ
ครับผมสุดท้ายมาเป็นแบบนี้คือจบที่สุดแล้ว
ครับ
ครับผม
ตอนแรกตั้งแต่เลี้ยงวัวมาสองสามตัวจนทุกวันนี้20 กว่าตัวมัน
อืม
ก็พอที่จะ
ครับผมประสบการณ์เนาะ
ครับก็อยู่ที่ประสบการณ์ล้วนตัวนี้
ครับผม
<laughs> ทั้งภายนอกและภายทั้งข้างนอกและไอ้ของตัวเอง
<laughs> ครับผมไปเจอมาทุกคอกเนาะ
เจอมาทุกข้อครับ
ครับผมแล้วเคยไปเจอคอกของชาวบ้านที่เขาจัดการดีๆแบบเรามีไหมครับ หายากไหม
ไม่มี มีส่วนน้อยนอกจากฟาร์มใหญ่
ส่วนมากก็จะเป็น อ๋อ
ส่วนมากก็ คอกมันจะ
เตี้ย
เตี้ยอารมณ์ไม่โกรก
ครับผม
ครับแล้วก็ คอกแฉะ บริเวณแคบ
ครับผม
ปัญหา
อันนี้คือปัญหานะ
ครับ
ถ้าแก้ได้ก็แก้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอยู่ที่บริบทเนาะ
ครับ ครับ ครับอยู่ที่บริบท
ครับผม
เราไม่ต้องไปเน้นว่าแยก ตอนแรกคิดว่าถ้าเราไม่แยกเป็นล็อกๆเนี่ยมันจะชนกัน
ครับ
ไอ้ถ้าจริงๆมันก็ชนกันอยู่แต่ถ้าเราเข้าไปให้มันอยู่รวมกันนานๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นมิตรของมันเอง
อ๋อครับผม
มันก็เลิกชน มันก็ชนแค่นิดเดียวมันก็ตัวนั้นถอยมันก็
อ๋อมันก็
กินด้วยกันได้
ครับผม
เป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์
แสดงความเป็นเจ้าของนิดนึง
ครับครับนั่นแหละเป็นเรื่องปกติ
ครับผม พอแสดงเสร็จแล้วก็ไอ้ตัวนี้ยอมไม่สู้ก็จากกันไป
ก็อยู่ด้วยกันได้ครับ
อ๋อ ยิ่งเราไปมัดมันไว้มันยิ่งแต่ไม่ได้
ยิ่งแยกครับยิ่งแยกพอมาเข้ากันปุ๊บเนี่ยยิ่งชนกัน
ยิ่งแยกยิ่งทะเลาะนะ
ยิ่งทะเลาะกันครับนั่นแหละ
<laughs> ไม่ได้เคลียร์กันสักทีนะ
เหมือน คนนั่นแหละเหมือนคนนั่นแหละ
อ๋อ มันคนไม่ถูกกันเนาะจับแยกเนาะ
ครับนั่นแหละ ยิ่งแยกยิ่งดื้อครับนั่นแหละ
ยิ่งทะเลาะเนาะ คืออยากจะเคลียร์แต่ไม่ได้เคลียร์สักทีอ๋อพอได้เคลียร์แล้วก็ถูกกันแล้วกินด้วยกันได้
ครับนั่นแหละนั่นแหละ ครับนั่นแหละ พอเราเข้ามารวมกันปุ๊บเนี่ยไม่เกิน2 อาทิตย์มันก็ปกติอยู่กินด้วยกันได้
ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยนะพวกเนี้ย
อ๋อ
มันไม่เคยมาเลียกันนะพอเข้ามามันชนกันพอทุกวันนี้เข้ามาเลียกันคลอเคลียกันแล้ว
ครับ อื ม ครับผม
เราสร้างพันธมิตรให้แก่สัตว์
ครับครับ
เราอย่าไปกักขังบริเวณของมัน
ไม่ดีนะผมว่าเนาะ
ไม่ดีไม่ดี ยิ่งกักขังบริเวณเรายิ่งเปลืองพื้นที่ มันต้องขังล็อกยิ่งเปลืองอุปกรณ์
อืม ครับผมยิ่งเพิ่มต้นทุนเนาะ
ยิ่งเพิ่มต้นทุน
เพราะฟาร์มใหญ่ๆไม่ค่อยได้ทำกันเหมือนชาวบ้านเรานะเขา
ใช่ครับ
จะเน้นโล่งนะ
ครับ
เน้นโล่งเน้นอิสระนะ
ครับเห็นฟาร์มไหมนะฟาร์มไอ้พี่สุทัศน์อยู่ที่บ้านสวายอ่ะดำดมอ่ะ
ครับผม
ของแกมันจะให้กินเฉพาะเพิงข้างหน้าให้กินข้างหน้าข้างหลังก็เป็นโล่ง
เดินฟรีสไตล์เลย
แล้วเดินทั่วครับ
อ๋อ
บริเวณของแกเยอะ
ครับผม
ของพี่สุทัศน์
อันนี้วัวกระโดนเหรอครับ
เป็นลูกผสม ไอ้ชาโลเล่ ไทย
นี่นะฮะ
ครับ
ไอตัว
อ๋ออันนี้วัวกระโดน
ทำไมยังเลี้ยงวัวกระโดนอยู่ครับ
จริงๆเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ค่อยมีบัวมาเลี้ยงเราเลยเอาของเขามาเลี้ยงแบ่งลูก คำจริงอยากได้ลูกนี้ไปดูด้วยแหละ
อ๋อ ทำไมครับ
พวกสายพันธุ์นี้เพราะมันแข็งแรง วัวกระโดนของไทยอ่ะเรียกวัวไทยน่ะ
ครับผม
มันจะแข็งแรงมันจะสมบูรณ์มันจะแข็งแรงกว่า
อื
วัวลูกผสมหรือวัวเลือดร้อย
ม
เนี่ยไว้ตัวเดียว
เอาไว้ประดับบารมีนะ
<laughs> เอาไว้ดูเอาไว้เขาถามเผื่อเขาถามว่าทำไมวัวลูกวัวกระโดนเป็นยังไงลูกวัวกระโดนเป็นยังไง
อ๋อหายากนะผมว่าเนาะ
ครับให้ลูกหลานดู
ครับผม มันก็มีเสน่ห์ของมันเนาะตัวเล็กๆทนๆนะผมว่านะ
ครับ อันนี้วัวกระโดน
อันนี้คือตั้งใจเก็บไว้
ตั้งใจเก็บไว้
ครับผม เท่าที่คุณหมอเลี้ยงมานี่กระโดนนี่ดูแลง่ายไหม
ง่ายกว่า โรคก็น้อย
จริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่คำอวยนะ
ครับครับ ภูมิต้านทานสูง
อืม
วัวกระโดนสมัยก่อนนะไม่เคยฉีดยาไม่เคยทำอะไรสักอย่างก็ยังไม่มีอะไรไม่มีผลกระทบ
ครับผม